ผมนายสุธีรมณีครับเป็นช่างสูบน้ำคุมเครื่องชลประทาน ตอนนี้ระดับน้ำทางนี้มันเยอะกว่าทางน้ำชี เราได้ระบายน้ำจากตำบลทับพาลงแม่น้ำชีเพื่อให้ ชาวบ้านเขาพอได้เกี่ยวข้าว ให้น้ำอยู่ตัวเกี่ยวข้าวได้เราก็ถึงจะถอนกำลังออก
ครับหมายความว่าตอนนี้น้ำในฝั่งตำบลพระพา
ฝั่งพระพานี่เยอะกว่าน้ำชี
ครับ
เราก็เลยระบายออกจากพระพามาลงน้ำชีให้ชาวบ้านเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ครับครับครับผมมาติดตั้งทั้งหมดกี่เครื่องครับเนี่ย
ประมาณ 11 เครื่องครับ
กี่วันแล้วฮะ
ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
สูบ2 อาทิตย์แล้ว
ครับผมสูบตลอด 22 ชั่วโมงพัก 2 ชั่วโมงเพื่อระบายน้ำให้ประชาชนเขาได้ความสะดวก
อ๋อครับ แสดงว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยข้าวของชาวบ้านแถวๆนี้อาจจะเสียหาย
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ครับผม
แต่สูบออกลักษณะนี้ก็พอ
ก็ชาวบ้านได้เกี่ยวได้เกี่ยวเกือบทุกไร่
เกือบสักไร่
ถ้าคนไหนอยู่ต่ำก็เราก็ไม่ได้เกี่ยว ตอนนี้ข้างบนนี่สูบแบบสูบให้เขาอยู่ตัว ไม่ให้น้ำขึ้นไม่ให้น้ำลงพอรถเกี่ยวลงได้
อ๋อ
ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ